คลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างกล้องระดับยี่ห้อ Precision แตกต่างในจุดที่สามนะคะ ในเรื่องของเส้นสายใยค่ะสำหรับตัว ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างกล้องระดับยี่ห้อ Precision รุ่น เอ แอล สามสิบสอง นะคะ และ เอ แอล สามสิบสอง Pro ค่ะ ว่าเขานะคะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้อแตกต่างของเขาคืออะไร ถ้างั้นนะคะเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นกล้องระดับยี่ห้อ Precision รุ่น เอ แอล สามสิบสอง แล้วตัวนี้ก็เป็นรุ่น เอ แอล สามสิบสอง Pro นะคะ ข้อแตกต่างจุดแรกเลยนะคะ คือเรื่องสีค่ะ เอ แอล สามสิบสอง นะคะ จะมีตัวบอดี้นะคะ เป็นสีเหลืองดำแบบนี้นะคะ ส่วน เอ แอล สามสิบสอง Pro นะคะ ตัวบอดี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วข้อแตกต่างจุดที่สองนะคะ ในเรื่องของการทำความละเอียดค่ะ เอ แอล สามสิบสอง นะคะ ความละเอียดในการทำระดับในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ จะบวกลบอยู่ที่ สาม มิลลิเมตรค่ะ ส่วน เอ แอล สามสิบสอง Pro นะคะ ความละเอียดในการทำระดับในระยะ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ จะบวกลบอยู่ที่ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ตัว เอ แอล สามสิบสอง Pro นะคะ ก็จะมีความละเอียดมากกว่าค่ะค่ะ และข้อแตกต่างในจุดที่สามนะคะ ในเรื่องของเส้นสายใยค่ะ สำหรับตัว เอ แอล สามสิบสอง นะคะ ยังมีการสั่นสะเทือนของเส้นสายใยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ Air Damping System นะคะ ซึ่งจะส่งผลนะคะให้เส้นสายใยนะคะ เกิดการสั่นสะเทือนนะคะ ในกรณีที่เราใช้งานนะคะ จากพื้นที่ที่มีความสั่นสะเทือนตามไซต์งานนะคะค่ะและสำหรับตัว เอ แอล สามสิบสอง Pro ตัวนี้นะคะ จะมีระบบการป้องกันการสั่นสะเทือนของเส้นสายใยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ Magnetic Damping System ค่ะ ซึ่งจะเป็นการทำงานของระบบแม่เหล็กนะคะ จึงช่วยลดการสั่นสะเทือนของเส้นสายใยได้ดีค่ะ ข้อแตกต่างข้อที่สี่ค่ะ ในเรื่องของราคาค่ะสำหรับตัว เอ แอล สามสิบสอง นะคะ จะมีราคาที่ถูกกว่าตัว เอ แอล สามสิบสอง Pro ค่ะ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือข้อแตกต่างทั้ง สี่ จุดนะคะของ เอ แอล สามสิบสอง และ เอ แอล สามสิบสอง Pro ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะว่าต้องการการใช้งานแบบไหนนะคะ ค่ะและในส่วนการรับประกันสินค้านะคะ เรารับประกันสินค้าให้ หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้านะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ สาขาของเรานะคะจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองนะคะ หรือจะเป็นโชว์รูมทีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาแนะนำหรือมีเทคนิคอะไรดีๆ ที่จะมาแนะนำนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ